พี่ไพ่เล่าต่อเลยค่ะว่าเรื่องราวบทสรุประหว่างเรากับเขาเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเนี่ย มันจะเป็นไปในทิศทางไหนจะจบกันแค่นี้หรือจะยังมีภาคต่อนะเออให้พี่ไพ่เล่าก่อน มันจะเป็นยังไงคะ เด็กถือดาบ สามไม้เท้า The Empress เออ Empress ไม่ใช่ Emperor Empress Magician แปดถ้วย อันนี้พี่ไพ่เล่าถึงพลังงานของเขาให้ฟังก่อนนะ คือพี่ไพ่บอกว่าหลังจากที่เรากับเขาเนี่ยมันจบกันไปแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวใช่ไหม ในมุมมองของเขาเนี่ย เขาก็มองว่าเขาตัดจากคุณเนี่ย เขามองเลยว่าเขาอะตัดขาดคุณได้อย่างแน่นอนเขาทำใจได้แน่นอนว่าที่ผ่านมาเนี่ย เขาไม่เคยใส่ใจไม่เคยดูแลไม่เคยใส่ความรู้สึกมาให้คุณ แต่มันมีเพียงแค่คุณเท่านั้นที่ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก support หลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้กับเขาเนาะเขามั่นใจเลยว่าไอ้การจบครั้งนี้เขาตัดใจจากคุณได้แน่นอนเขาทำใจได้แน่นอนเพราะคนคนนี้เป็นคนที่เอาแต่ใจเป็นคนที่คิดแล้วก็ทำเลยไม่ได้สนไม่ได้แคร์ความรู้สึกของใครเขาขอให้เขาทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำคือขอให้ได้ทำอ่ะไม่สนหรอกว่าไอ้ผลที่มันตามมามันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะดีหรือไม่ดีเขาไม่สนเขาคิดเลยว่าครั้งนี้การจบความสัมพันธ์ครั้งนี้เขานะตัดใจจากคุณได้แน่นอน เขาตัดชึบเลย พอหลังจากตัดตัดความสัมพันธ์จากคุณปั๊บนะหันหลังเลยจ้ะ ทะเลาะกับคุณปั๊บตัดจบปั๊บหันหลังแบบตัดจบแบบไม่มีเหลือเหลือเยื่อใยด้วยนะวันที่ตัดจบอะ หันหลังควับเลยมั่นใจเลยฉันจะ move on ฉันจะเดินไปข้างหน้าฉันจะหาคนที่ดีกว่า Empress ฉันจะหาคนที่ดีกว่าเธอเนี่ยมาแทนที่ให้ได้ ในมุมมองเขาในความมั่นหน้ามั่นโหนกในมั่นใจอีโก้ของเขาเขามองเลยว่าเขาเนี่ยจะ move on ทันที เขาไม่ไปกับคุณแล้วและเขาก็จะไม่กลับมาหาคุณอีกแล้วแน่นอนต่อให้คุณมาง้อกราบการแทบเท้าเขาก็ไม่กลับมาในมุมมองของเขาในวันนั้นนะที่เขาก้าวขาออกไปจากความสัมพันธ์ เขามองเลยว่าอนาคตของเขาเนี่ยชีวิตของเขายังไงเขาก็จะได้เจอคนที่ดีกว่าคุณ แล้วคุณนึกสภาพ The Empress เนี่ยคือคนที่ดีที่สุดแล้ว มันจะมีใครดีกว่านี้อ่ะไม่มีแล้วแต่ความมั่นหน้ามั่นโหนกในอีโก้อัตตาของเขาอ่ะเขาเชื่อมั่นอย่างอย่างอย่างแน่แท้จริงเลยว่า ยังไงชีวิตของเขาอ่ะก้าวไปข้างหน้าออกไปจากจุดตรงนี้แล้วอ่ะเขาจะต้องหาคนที่ดีมากกว่าคุณ มากดีมากกว่า The Empress คนนี้อย่างแน่นอน เพราะอะไรเพราะเขาเชื่อทำไมเขาถึงเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าเขาเชื่อว่าเขาอ่ะเป็นคนที่มีความรู้เป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนมีเสน่ห์มีวาทศิลป์ในการพูดหรืออะไรก็ตามคือเขามั่นใจว่าเขามีเสน่ห์ มีมีเสน่ห์ที่สามารถดึงดูดดึงดูดผู้คนนะแล้วตอนนี้ก็อาจจะมีคนเข้าหาเขาค่อนข้างมากมาย เขาก็มั่นใจในเสน่ห์ในในความเป็นตัวตนของเขาในความสามารถของเขาในการพูดจาคารมคมคายอะไรก็ตามแต่ที่เขาเชื่อว่าเขามี นะเขาเชื่อมั่นแบบนั้นว่ายังไงเขาก็จะได้เจอคนที่ดีกว่าคุณเขาจึงตัดสินใจหันหลังออกไปโดยไม่หันมาแลคุณแม้แต่น้อยเดียวหางตาก็ไม่มอง เออไม่สนไม่แคร์เลยวันที่ตัดสินใจเดินออกไป ออกไปด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็แน่วแน่เช่นเดียวกันอ่ะ เดี๋ยวยังไงต่อให้พี่ไพ่เล่าต่อ อันนี้พลังงานในฝั่งของเขานะ แล้วพี่ไพ่จะเล่าต่อยังไงอีก Emperor หกถ้วย <laughs> โอ้ย สี่สี่ไม้เท้า <laughs> โอ้ยแม่หมอขำแล้วครับ เด็กถือไม้เท้าโอ้ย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 หกไม้เท้าโอ้ยเป็นไง โอ้ยแม่หมอขำขอขำก่อนนะทุกคน พอ มันหน้ามันหนกหันตัดสินใจหันหลังออกไปแล้วเนาะด้วยความมันหน้ามันหนกตั้งอกตั้งใจที่แม่หมอบอกแปดถ้วยเมื่อกี้นะจ๊ะ ตั้งหันหลังออกไปด้วยความแน่วแน่ทีนี้ ไอ้การที่ตัดสินใจหันหลังออกไปด้วยความแน่วแน่เพราะว่ามันหน้ามันโหนกเพราะอะไรเพราะเขาเป็นคนที่มีอีโก้ เป็นคนที่มีอีโก้ค้ำคอหอยอยู่เป็นคนที่ เขาเรียกอะไร ห่วงเรื่องศักดิ์ศรี การยอมการง้อคือการเสียศักดิ์ศรี เขาคนนี้จะไม่ยอมไม่ยอมง้อไม่ยอมแสดงออกถึงความอ่อนแออะไรใดๆให้คุณได้เห็น เขาจะแสดงออกในความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวอะไรของเขาก็ตามอะ ทำให้คุณเห็นเลยว่าเอ้ยเขาแข็งแกร่งนะเขาอยู่ได้นะเขาไม่สนไม่แคร์คุณนะเออหลังจากที่ออกจากความสัมพันธ์ไปเนี่ยเขาอยู่ได้เขาอยู่ได้อย่างมั่นคงอยู่ได้แบบใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย เออเขาก็จะแสดงออกในท่าทีที่เขาอยู่ได้โดยไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดไม่ได้เสียใจในวันที่หันหลังออกจากความสัมพันธ์ของคุณไป ด้วยอะไรด้วยอีโก้อัตตาที่เขาสร้างขึ้นมาปกปิดความรู้สึกที่แท้จริงของเขาเอาไว้ และความที่ความรู้สึกที่แท้จริงของเขาคืออะไร <laughs> คิดถึงคุณค่ะ คิดถึงคุณคิดถึงไมตรีจิตนึกคิดถึงสิ่งดีๆในวันเก่าๆที่คุณทำให้กับเขาทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการดูแลการเอาใจใส่การ take care ห่วงใย support โน่นนี่นั่น คิดถึงค่ะคิดถึงวันที่เขาอะกับคุณเคยอยู่ด้วยกันและเขาได้รับไมตรีจิตสิ่งดีๆจากคุณ คือเขาอะรู้ภายในใจของเขาที่เขาซ่อนไว้ด้วยอีโก้อัตตาที่เข้มแข็งเนี่ย เขาอะรู้เลยว่าวันนั้นอะที่คุณที่มีคุณอยู่ในชีวิตอะ มันคือช่วงเวลาที่เขามีความสุขมากที่สุดในชีวิตของเขาแล้ว บางทีบางคนมากกว่าครอบครัวเขาอีกที่คุณให้ความรักให้ความอบอุ่นเขาอะมากกว่าคนในครอบครัวที่เขาให้อีก ทำให้เขานึกย้อนกลับไปในวันวานที่มีคุณ ยิ่งคิดยิ่งรู้สึกคิดถึง ยิ่งคิดยิ่งรู้สึกถึงสิ่งดีๆที่คุณทำให้ บอกได้เลยว่าภายใต้ความนิ่งของเขาเนี่ย มันสั่นคลอนจน จะพังทลายและอีโก้ที่ฉาบไว้ข้างหน้าเนี่ยจะพังและ เพราะเขารู้ได้เลยว่าวันที่ไม่มีคุณจริงๆเนี่ย เขารู้เลย รู้หัวใจตัวเองเลยว่าความรู้สึกที่แท้จริงของเขาอะ มันยังคงมั่นคงอยู่ที่ตัวของคุณ ต่อให้วันนี้กายหยาบของเขาเนี่ยมันห่างออกมาจากตัวของคุณ แต่ใจของเขาอ่ะมันยังมั่นคงยังผูกติดอยู่ที่คุณ คือเหมือนเขารู้รู้ใจตัวเองในวันที่คุณกับเขาอ่ะมันกลายเป็นอดีต กลายเป็นคนอื่นที่ไม่รู้จักกันที่ไม่ได้พูดคุยกันติดต่อกันแล้วอ่ะ เออมารู้ภาย ภายหลังอ่ะ เออ มารู้ทีหลังอ่ะ แต่ก็ยังคงต้องฉาบข้างหน้าไว้ด้วยความมั่นคงเข้มแข็ง เพราะอะไร เพราะไม่อยากเสียหน้า เพราะเขาเป็นคนมีอีโก้ มีความมั่นหน้ามั่นโหนก มั่นอกมั่นใจของตัวเองนะ จะมาเสียฟอร์มแบบนั้นไม่ได้ ก็เลยต้องฉาบไว้ด้วยความนิ่งและความเข้มแข็ง แต่ภายในใจเนี่ย รู้สึกแล้ว อยากจะหาหนทางมาง้อคุณแล้ว อยากจะทำวิธีไหนก็ไม่รู้เนี่ย ที่จะทำให้คุณกลับมาในความสัมพันธ์ คือตอนนี้เขามาแอบส่องแอบดูชีวิตของคุณนะ แอบดูด้วย ดูเสร็จแล้วทำยังไง แอบส่องแอบดูชีวิตคุณแล้วทำยังไง ประเมินสถานการณ์ คิดวางแผน ว่าเขาเนี่ยจะทำอย่างไร ให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่มันจบลงไปแล้วเนี่ย กลับมาเป็นเหมือนเดิม กลับมาพัฒนากันไปในทิศทางที่ดีได้อีก เหมือนต้นไม้ที่มันตายแล้วเนี่ย มันจะฟื้นคืนมาได้ยังไง คือเหมือนมีการคิดส่องคุณอยู่นะ ส่องเสร็จแล้วก็วางแผน แล้วก็หาวิธีที่จะจะให้ความสัมพันธ์มันกลับคืนมา แต่ไอ้วิธีของเขาเนี่ย ที่เขาคิดเยอะอะ เพราะอะไร เพราะว่าไอ้การง้อหรือการเข้าหาคุณในครั้งนี้ มันจะต้องไม่ทำให้เขาเนี่ยเสียฟอร์ม หรือเสียฟอร์มเสียความเป็นตัวตนน้อยที่สุด แล้วก็เข้าหาคุณได้มากที่สุด แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันกลับมาได้ดีที่สุด น่า แผนการนะกำลังส่องเสร็จแล้วก็วางแผนการ อ่ะ แล้วยังไงต่อ อัศวินถือไม้เท้า คลิปนี้ยาวแน่นอน หกเหรียญ แปดดาบ ชาริออต ห้าถ้วย โอเค ต่อเลยนะ อ่ะต่อเลยนะทีนี้หลังจากเขาวางแผนเสร็จแล้วนะเขามีการคิดแผนทางออกแล้ว แผนการออกแล้วว่าเขาจะทำยังไงเขาเริ่มและเริ่มดำเนินการเขามองว่าการง้อคุณหรือการที่ทำให้คุณกลับมาในความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นเรื่องเร่งด่วนที่เขาต้องรีบตัดสินใจรีบทำคือเขาตั้งเป้าหมายการให้คุณกลับมาในความสัมพันธ์นะมันคือเป้าหมายที่เขาต้องไว้พุ่งชนคือเขาจะต้องเข้าหาคุณอย่างไรให้เร็วที่สุดและได้คุณกลับมา เหมือนเขาก็จะพยายามเข้าหาคุณนะ ด้วย อะไรสักอย่างที่ คุณกับเขายังตกลงกันไม่ได้หรือยังมีความค้างคาใจอาจจะมีผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างร่วมกันหรือมีเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ได้ตกลงกัน หรือยังตกลงกันไม่ได้หรือมีผลประโยชน์หรือมีอะไรบางสิ่งอาจจะมีน้องหมาเลี้ยงด้วยกันอาจจะมีธุรกิจด้วยกันหรืออะไรก็ตามอะที่มันมันมันเป็นตัวเชื่อมที่จะทำให้เขากับคุณกลับมาคุยกันได้ คือกลับมาคุยกันได้แบบแนบเนียนอะเออแบบแนบเนียนแบบเออเข้ามาฉันไม่ได้มาง้อเธอนะฉันเข้ามาเพราะว่าฉันต้องคุยกับเธอเรื่องธุระธุระปะปังอะไรก็ไม่รู้ นั่นแหละเขาจะเอามาเป็นข้ออ้างในการเชื่อมสัมพันธ์สัมพันธไมตรีในการที่เขาจะร้อยกลับเข้ามาในชีวิตของคุณแบบเนียนๆไม่เสียฟอร์มอ่ะเออเขาจะใช้อันนั้นแหละเข้ามา แต่การเข้ามาของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบเข้ามาแบบชัดเจนนะว่าเขาอยากจะง้ออยากจะกลับมาคืนดีกับคุณน่ะคือเข้ามาแบบกักกักอ่ะเข้ามาแบบ เหมือนแบบ เข้ามาเหมือนยังมีอีโก้ยังมีอัตตายังมีแบบเขาเรียกอะไรล่ะเข้ามาแบบ ฉันไม่ได้ง้อเธอนะแต่ฉันเข้ามาเพราะธุระฉันไม่ได้แบบอยากจะเข้ามาในชีวิตเธอหรอกอะไรเงี้ยคือแบบ ยังมีความปิดบังยังมีความแบบไม่ชัดเจนยังมีความแบบกักกักยังมีเขาเรียกอะไรวะ ยังมีความแบบเหมือนแบบเขาเรียกอะไรล่ะโอ้ยคิดไม่ออก มันเป็นการเข้ามาแต่ว่ายังปิดกั้นความรู้สึกที่แท้จริงที่ตัวเองซ่อนเอาไว้อะคือใจจริงเนี่ยอยากจะง้อใจจะขาดและอยากจะพูดออกมาตรงๆแต่มันพูดไม่ได้ เออมันก็เลยต้องปกปิดซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงเอาไว้ในในในตัวในการท่าทีของเขาอะเออมันประมาณนั้นแหละ เพราะเขาอะเป็นคนที่มีทิฐิแรงเนาะคืออยากจะเอาชนะเราอะคืออยากเข้าหาเรานะ แต่ก็ไม่อยากเสียฟอร์ม คืออยากจะเอาชนะเราคืออยากเข้าหาเราก่อนแต่ก็อยากจะเอาชนะเราด้วยอ่ะเออมันประมาณนั้นน่ะ คืออยากเข้าหาแบบไม่เสียฟอร์มแล้วก็ชนะเราด้วยอ่ะเออในมุมมองเขาเป็นแบบนั้นโอ้ยยังไงว่าอีคนคนนี้ประหลาดจังเออนั่นแหละประมาณประมาณนั้นเลยคุณก็น่าจะนึก ความรู้สึกหรือ feel ออกแหละเออถ้าคนเป็นเจ้าของพลังงานนี้นะ คือต้องบอกว่าเขาอะรู้สึกเสียใจรู้สึกผิดหวังยังลืมคุณไม่ได้สักวันนึงหรอกตั้งแต่ที่เขากับคุณเนี่ยจบความสัมพันธ์กันไปอะ ยิ่งนานไปยิ่งผ่านไปยิ่งคิดถึงวันเก่าๆยิ่งรู้สึกผิดยิ่งรู้สึกเศร้ายิ่งรู้สึกเสียใจยิ่งรู้สึกแบบจมดิ่งอะ บอกได้เลยว่ายิ่งผ่านไปยิ่งนานวันยิ่งผ่านไปยิ่งคิดเยอะยิ่งรู้สึกเยอะเออ แต่ว่านั่นแหละ การเข้าหาของเขาอะมันก็จะเป็นแบบนั้นแหละอืม อ่ะแล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่ออ่ะ เขาเข้ามาและแล้วจะเป็นยังไงต่อคะ สิบไม้เท้า สงสัยอันนี้ต้องแบ่งเป็นสองคลิปแน่ๆเลยละมั้ง อัศวินถือถ้วยเออ โอ้เด็กถือเหรียญอืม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  เจ็ดไม้เท้าโอ้ย แปดไม้เท้าโอ้ยอะ คือต้องบอกเลยนะ ว่าไอ้ความที่เขาเข้ามาด้วยความไม่ชัดเจนไอ้ความกักของเขาเนี่ย มันก็หนักใจนะเอาจริงๆมันก็หนักใจ เขาก็หนักใจนะหนักใจมากด้วย รู้สึกหนักใจรู้สึกอึดอัดใจรู้สึกทุกข์ใจไม่สบายใจเลยเพราะเขาก็รู้ตัวนะว่าไอ้การที่เขาจะเข้าเข้ามาง้อคุณในครั้งนี้ มันเป็นเป็นเป็นงานยากงานหินที่เขาจะต้องหนักแน่ๆหนักอะไรต้องเหน็ดเหนื่อยอะไรคือเขาจะต้องทุ่มเทหรือพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณได้เห็นบอกได้เลยว่าการเข้าหาคุณครั้งนี้มันหนักแน่นอน มันเหน็ดเหนื่อยแน่นอนคือเขาจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างที่พยายามให้เห็นว่า เขาจะต้องพยายามทำให้คุณเห็นว่าคุณน่ะเอ้เขาอะ ตั้งใจจริงๆนะที่จะกลับมาในครั้งนี้คือกลับมาง้อขอคืนดีในครั้งนี้ เพราะว่าคุณก็มองว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาเนาะแล้วมันก็เป็นบทเรียนชีวิตให้กับคุณแล้วคุณก็มองว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขามามากพอแล้ว แล้ววันที่มันตัดจบไปแล้วเนี่ยคุณก็คิดว่าเออต่อให้ไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนดีเป็นคนเก่งใครก็อยากจะได้คุณ เขาก็เหมือนจะรู้ตัวเหมือนกันนะว่าการที่เขาจะเข้าหาคุณครั้งนี้คุณก็คงไม่ยอมเขาง่ายๆเช่นเดียวกัน เขาจะต้องใช้หยาดเหงื่อแรงกายทุ่มเทแรงงานหรือแรงใจอะไรทุกสิ่งทุกอย่างในการง้อขอคืนดีคุณ และเขาก็จะต้องพิสูจน์ให้คุณได้เห็นด้วยว่าไอ้การเริ่มต้นครั้งนี้ไอ้การกลับมาง้อครั้งนี้หรือการกลับเข้ามาในชีวิตครั้งนี้ เขาอะจะต้องเห็นคุณค่าในตัวของคุณเห็นคุณค่าในความสำคัญเห็นเอ๊ะเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาด้วย ไม่งั้นน่ะ คุณก็ไม่ยอมเช่นเดียวกันเพราะที่ผ่านมาคุณน่ะพยายามจนเหนื่อยสายตัวแทบขาดแต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าและในวันนี้พออยากจะกลับมาก็นึกอยากจะกลับมาง่ายๆหรอไม่ใช่จ้ะมันไม่ใช่เราจ้ะ เขาจะต้องพิสูจน์บททดสอบบทเรียนอะไรก็ตามที่คุณมอบให้เขาอะ เขาต้องพิสูจน์ให้คุณได้เห็นก่อนคุณถึงจะให้โอกาสบอกได้เลยว่างานนี้งานหินงานช้างงานยากแน่นอน บอกได้เลยว่าเขาจะได้รับบททดสอบที่มากมายจากตัวของคุณแน่นอนคุณใส่เต็มแน่นอน เออถ้าทำได้ก็เข้ามาทำไม่ได้ก็ไปเลยไปให้ไกลเลยเออ